เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆ ซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะ ตอนนี้กำลังอ่านประวัติหลวงพ่อปานโสนันโท พระครูวิหารกิจจานุการ แห่งวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็เป็นเรื่องราวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังนะคะ ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของท่านก็บอกว่าเรื่องที่หลวงพ่อเล่าเป็นเรื่องสนุกสนุกมีหลายเรื่อง จนอยากจะบันทึกไว้ถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้อ่านบ้าง ก็เลยทำเป็นหนังสือประวัติหลวงพ่อปานที่ดิฉันได้นำมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังอยู่นี้แหละนะคะ แต่เวลาที่อ่านก็จะเป็นเหมือนกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราได้ฟัง เพราะหลวงพ่อ บันทึกเสียงไว้นะคะในแต่ละวัน ซึ่งก็จะบอกคุณผู้ฟังไปด้วยว่าวันที่ท่านบันทึกคือวันที่เท่าไหร่นะคะ ในตอนที่แล้วคณะธุดงค์ของหลวงพ่อปานก็ได้เดินทางรอนแรมต่อไป จากพระพุทธฉายไปที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเรามาฟังต่อกันเลยค่ะ ประวัติหลวงพ่อปาน พระครูวิหารกิจจานุการ วัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เล่าโดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
เมื่อถึงเขตแต่ละเขตที่พัก หลวงพ่อปานท่านไม่ยอมให้พวกเรามีเวลานั่งนอนได้ตามสบาย คือคอยควบคุมอารมณ์ไว้เสมอ วิธีคุมอารมณ์ของท่านก็มีบัญชาให้คณะธุดงค์ใช้วิชาสองในวิชาสาม หนึ่งให้ตรวจตราสถานที่ที่พักและผ่านมา ว่ามีสถานที่ใดเคยตั้งบ้านตั้งเมืองบ้างไหม มีอะไรสำคัญบ้าง เมื่อตรวจตราแล้วก็ทำรายงานถวายด้วยสมุดปกแข็งที่ชาวบ้านซื้อมาถวาย ความจริงสมุดที่เขาถวายนี้ มาคิดเดี๋ยวนี้เองว่าราคาแพงมาก เพราะเป็นบันทึกของคณะธุดงค์ธรรมดาของพระโบราณ ที่พวกนักเทศน์นักธรรมสมัยใหม่ว่าครึเต็มทน แม้คนสมัยใหม่เขาก็หาว่าไร้เหตุไร้ผล แต่ทุกท่านต่างคนต่างเขียน มันเกิดมีข้อความที่สำคัญตรงกัน เช่น ที่ตรงไหนเคยตั้งบ้านตั้งเมือง บ้านเมืองเขาสร้างด้วยอะไร ใครเป็นคนสำคัญของบ้านเมืองนั้น เขามีจริยาเป็นประการใด ขณะนี้เขาอยู่ในนรกสวรรค์หรือพรหมโลก หรือเขาหายสาบสูญไปจากอำนาจกิเลสตัณหาแล้ว งานที่ทำต่างก็บันทึกต่อหน้าท่าน ห้ามปรึกษาหารือกัน ในบางขณะ ท่านจะชี้จุดที่ดินที่ใดที่หนึ่ง แล้วถามว่า ตรงนี้เคยมีความสำคัญอะไรบ้าง เมื่อท่านถามแล้ว ท่านให้คณะธุดงค์เขียนทันที นั่งห่างกันต่างคนต่างเขียน เมื่อเขียนแล้วเอามาถวายท่าน มันเป็นการบังคับการควบคุมฌานและญาณกันตรงๆอย่างนี้ ท่านเรียกว่ากีฬาสมาธิ มันเพลิดเพลินมีอารมณ์สบาย ต้องอยู่ในฌานตลอดวัน ด้วยเกรงว่าจะมีบัญชาให้ตรวจอะไรเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าสั่งแล้วทำยืดยาดก็จะได้ฟังเทศมหาชาตินอกแบบ ถูกหาว่าประมาทเกินไป เมื่ออารมณ์ทรงฌาน นิวรณ์คือเหยื่อความชั่วของจิตก็เข้าใกล้จิตไม่ได้ แต่ถ้าเอาแต่ฌานอย่างเดียว การรู้เห็นอะไรก็ไม่แจ่มใส มันมืดชอบกล ต้องอาศัยอารมณ์วิปัสสนาคอยเป่าฝุ่น คือละอองกิเลสที่คอยเข้ามาทำจิตให้มัวหมอง จะได้รู้เห็นเหตุที่จะพึงรู้ได้แจ่มใสชัดเจน จัดว่าท่านฉลาดฝึกศิษย์ของท่าน คณะธุดงค์คณะนี้เป็นคณะพิเศษของท่านกระมัง ท่านจึงสั่งตามที่ท่านต้องการได้เสมอ การปฏิบัติตนอย่างนี้มีผลเพียงใด ลูกหลานคิดเอา ฉันคิดว่าผลที่พึงได้ในญาณต้นนี้คือทิพจักขุญาณ ที่แยกตัวออกได้เท่าใด ก็ได้บอกไว้แล้วในวันก่อน หวังว่าลูกหลานที่น่ารักทุกคนคงจำได้ เอาผลตามญาณนี้ก็คือ ก รักษาอารมณ์สมาธิเป็นอธิจิตสิกขา ด้วยอาศัยที่มีศีลสิกขาบริสุทธิ์อยู่แล้ว สามารถกีดกันนิวรณ์อารมณ์ชั่ว ไม่ให้เข้ามาพัวพันกับจิตใจได้ จนเห็นเนกขัมมะบารมีที่แท้ ที่บวชกันแล้วปล่อยนิวรณ์ครอบงำจิตใจได้นั้น ท่านไม่ถือว่าเป็นเนกขัมมะคือการถือบวช ท่านถือว่าหลอกลวงชาวบ้านเอาเปรียบชาวบ้าน และเป็นมารสังคมต่างหาก ทำตัวเป็นผู้ดีแต่เนื้อแท้เป็นผู้ร้าย ที่ปล้นชาวบ้านได้อย่างกฎหมายไม่กล้าลงโทษ ขอ มีผลในการคล่องในการใช้ญาณ มีความเพลิดเพลินบันเทิงใจ มีความรู้เรื่องที่คิดว่าจะไม่รู้ เป็นกำไรชีวิตมหาศาล คอได้เห็นตามความเป็นจริง ตามอารมณ์วิปัสสนาญาณตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไม่ว่าอะไรมันไม่เที่ยง มันมีความเปลี่ยนแปลง มีทุกข์ และมีการสลายตัวในที่สุด บ้านเมือง คน สัตว์ที่พบ มันไม่มีอะไรเหลือ แม้แต่ซากก็ไม่มี มันไม่เป็นอนัตตามันจะเป็นอะไร เป็นอันว่าเข้าถึงวิปัสสนาด้วยอารมณ์รื่นเริง ไม่ต้องมานั่งจับเจ้า ในห้องในกุฏิให้โรคประสาทรบกวน ดีไม่ดีก็เกิดพองไม่ยุบ หรือยุบไม่พอง อย่างคุณแม่เขียนอนันตวงศ์ ท่านบอกให้ฟังว่า ฉันเข้ากุฏิสามเดือน เกิดพองไม่ยุบ คือไม่ได้เดินไปไหน เกิดบวมขึ้นมาเลยพองไม่ยุบ วิชานั้นไม่ใช่เป็นวิชาที่ใช้ไม่ได้ ดีเหมือนกันถ้าใช้ถูกแบบ แต่คนใช้เกิดใช้เลยแบบ หรือไม่ถึงแบบ ก็เลยมีผลอย่างนั้น สอง ญาณที่สองที่ท่านสั่งก็คือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ใช้ญาณนี้ระลึกชาติของตนเองถอยหลังเข้าไปตามกำลังของตน ให้ทราบว่าสถานที่นี้ตนเองเคยมีความเกี่ยวพันอะไรมาด้วยบ้าง วิชานี้มีผลไม่น้อย เมื่อพบภาพของตน และทราบว่ามีความสุขความทุกข์อะไร เนื่องด้วยสถานที่นั้น แล้วก็ตายด้วยอาการอย่างไร มีเมียมีลูกมีทรัพย์สิน พวกนั้นหายไปไหน ตัวตนขณะนั้น บางรายทำท่าเบ่งเป็นพ่อบ้านพ่อเมือง แล้วเจ้าคนนั้นมันหายไปไหน ตามภาพไป มันตายแล้วไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้าง จากคนรวยไปเกิดเป็นคนจนบ้าง ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้าง ในที่สุดก็มาปรากฏเป็นคณะลิงหน้าพลับพลา มองดูแล้วก็สบายใจที่ทราบ แต่ก็สลดใจที่เมาเกิด เมาสมบัติ เมาเมีย เมาลูก เมาอำนาจ เมาทรงอยู่ ในที่สุดก็เอาอะไรไว้ไม่ได้เลย เลยพากันเบื่อเกิดต่อไป นอกจากเพลิดเพลินแล้วก็ยังมีผลในด้านวิปัสสนาญาณ จัดว่าท่านฉลาดไม่น้อยเลย แต่ถ้าท่านโง่กว่านั้นก็คงปราบพวกลิงหน้าพลับพลาไม่อยู่ ด้วยแต่ละตัวเป็นลิงเปรียวทั้งนั้น ไม่เปรียวอย่างเดียว เป็นลิงจอมดื้อจอมพิสูจน์ทั้งหมด ถ้าสงสัยอะไรสักนิด คณะลิงหน้าพลับพลาจะต้องค้นคว้าหาความจริงให้ได้ ถ้าไม่สามารถจะหาได้ จะยอมตายดีกว่าที่จะยอมแพ้ หลวงพ่อปานท่านรู้นิสัยคณะลิงหน้าพลับพลาดี เมื่ออยู่วัดก็ไม่เห็นแสดงอะไร พอออกป่าเท่านั้นเอง ท่านแสดงความสามารถออกมาอย่างคนละองค์เลย ไม่น่าเชื่อ แต่ต้องเชื่อ เพราะลิงทั้งหลายประสบมาเอง เสียดายที่ลูกหลานไม่มีโอกาสพบท่านนะ ถ้าได้พบท่านจะลืมพัดยอดแหลมไปตามๆกัน นี่ฉันพูดอะไรไปบ้าง เวลาเลยมานานแล้วคงไปไม่ถึงไหน เพราะคนแก่แถมหัวล้านซะด้วย พูดไปพูดมาชักเหงื่อหัวล้านจะเริ่มซึมออกมาแล้ว เวลาจะเอวังมันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา เดินต่อไปกันดีกว่า เมื่อออกจากพระพุทธฉายก็มุ่งมาเขาวงพระจันทร์ ระหว่างทางยังไม่คุยนะ เพราะเกริ่นไว้วานนี้ว่าจะเล่าเรื่องพระได้อภิญญาถูกวัวเขาอ่อนขวิด หลานๆคงไม่รู้จักวัวเขาอ่อนกระมัง ประเดี๋ยวก็รู้จัก ฟังต่อไปจะเล่าให้ฟังแบบลัด เพราะมันเริ่มเหนื่อย ขืนอ้อมไปมาก เหงื่อหัวล้านจะไหลมาก เป็นอันว่าระหว่างทางจากพระพุทธฉายมาพระพุทธบาท ไม่มีอะไรมากนัก เมื่อเลยพระพุทธบาทมาเข้าเขตลพบุรี หลวงพ่อท่านบอก คณะลิงทั้งหลายไม่มีใครรู้จักทางและไม่ทราบเขตแดน หลวงพ่อท่านชำนาญ ท่านพาเข้าไปพบพระองค์หนึ่ง อยู่ในถ้ำองค์เดียว ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าถ้ำอะไร ด้วยไม่ได้ถามท่าน สถานที่นี้ไม่มีบ้านเลย แม้เสียงสุนัขชาวบ้านก็ไม่เคยได้ยิน มันไกลบ้านจริงๆ เมื่อแวะเข้าไป ปรากฏว่าพระองค์นั้น ท่านต้อนรับหลวงพ่อด้วยดี รู้จักกันมานาน ท่านแนะนำพวกคณะลิงหน้าพลับพลาว่า ท่านองค์นี้ทรงอภิญญาโลกียสมาบัติ ชำนาญในการเนรมิต พวกลิงไหว้ท่านก็รับไหว้ด้วยดี ท่านคุยกันสององค์สนุกสนาน คุยเรื่องที่ลิงไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ในที่สุด หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่า ที่พาคณะศิษย์ชุดนี้มา ก็เพราะอยากให้เขาเห็นของจริง ของจริงของพระพุทธศาสนานำออกในบ้านในเมืองไม่ได้ เพราะพวกเดียวกันคอยลิดรอน เมื่อพระด้วยกันว่าไม่มีทำไม่ได้เสียแล้ว ชาวบ้านเขาก็เชื่อ เมื่อเขาเชื่อพระใหญ่หรือพระหมู่มาก พวกเราเป็นพระเล็กที่ไม่มีเครื่องหมายยศให้ชาวบ้านนับถือ ไปทำอะไรเข้าเขาก็พากันประนาม คณะศิษย์ผมเขาอยากเห็นของจริง ชอบค้นคว้า ชอบฝึกทุกอย่างที่มีในหลักสูตร เมื่ออยู่ในวัดก็ได้แต่บอก หรืออย่างมากก็ใช้เจโตปริยญาณเป็นคราวๆ เพื่อให้สนใจเป็นอัศจรรย์บ้าง แต่พอออกป่าก็ออกท่าได้เต็มที่ เขาจะได้ทราบว่า ความรู้ทุกอย่างในพระพุทธศาสนา แม้แต่อรหัตผลก็ยังไม่สลายตัว นักปราชญ์ท่านเขียนไว้อย่างนั้นเองว่าพระอรหันต์ไม่มีแล้ว ท่านกลัวคนจะตกใจว่าเมื่อพระอรหันต์ยังมี คนที่มีเมียแล้วถ้าจะบวช เกรงว่าเมียจะคิดว่าถ้าผัวเป็นพระอรหันต์แล้วตัวจะเป็นม่าย จะไม่อนุญาตให้ผัวบวช ท่านเลยเขียนเสือหลอกวัวไว้ให้ ท่านพูดแล้วท่านก็ชวนกันหัวเราะ ฟังท่านคุยกันแล้วไม่รู้เรื่อง ต่อมาท่านเจ้าของถิ่นหันมาคุยว่า ผมเองไม่ได้เป็นพระอรหันต์ เพียงแต่ได้ฌานโลกี ที่ออกจากหมู่คน ก็เพราะยังไม่แน่ใจตนเอง และประสงค์อรหัตผล ฟังแล้วสบายใจดี แต่ไม่ค่อยรู้เรื่อง เมื่อยามค่ำก็นอนในห้องของท่าน ถ้ำนั้นกว้างขวางมาก สมัยนี้ที่เขาเรียกว่าถ้ำคูหาสวรรค์ จะใช่หรือไม่ใช่ไม่เคยไปดูอีกเลย พอรุ่งเช้าท่านทั้งสองนั่งคุยกันอีก วันนี้หลวงพ่อไม่สั่งให้บิณฑบาต เมื่อท่านไม่สั่งคณะธุดงค์ก็ไม่เตรียมตัว เมื่อท่านคุยกันสักครู่ ท่านเจ้าของถิ่นถามหลวงพ่อว่า ที่นี่กับข้าวก็หายาก แต่บอนใกล้ถ้ำในบึงเล็กๆมีมาก ท่านถามว่า ฉันแกงบอนไหม หลวงพ่อบอกว่าฉัน เมื่อถามกันแล้ว ท่านเจ้าของถิ่นก็ไปตัดบอนมาหนึ่งต้น มาถึงก็ไม่ปอกเปลือก หั่นตามแบบแกง แล้วก็เอาหม้อดินใหม่เอี่ยมมาหนึ่งลูก หั่นบอนใส่ แล้วก็เอาน้ำใส่หน่อยนึง เอาฝาหม้อปิด แล้วเอาข้าวสารหยิบมือหนึ่งใส่ในหม้อดินอีกลูกหนึ่ง เอาน้ำใส่หน่อยนึง เอาฝาปิด เอาหม้อทั้งสองลูกวางไว้ข้างหน้า ไม่เห็นตั้งเตา วางไว้กับพื้นเฉยๆ นั่งคุยกันไปสักครู่หนึ่ง เวลาประมาณแปดนาฬิกา ท่านเจ้าของถิ่นถามว่า หิวหรือยัง หลวงพ่อท่านตอบว่า หิวแล้ว ท่านเจ้าของถิ่นตอบว่า หิวก็ฉันได้แล้วนี่ ข้าวแกงสุกนานแล้ว ว่าแล้วท่านก็เปิดฝาหม้อข้าวหม้อแกง ปรากฏว่าข้าวสุกเต็มหม้อถึงฝาละมี มีควันคลุ้งเหมือนเอาลงจากเตาใหม่ๆ แกงก็เต็มหม้อ มีควันขึ้น กลิ่นหอมเหมือนแกงบอนปกติ แถมมีเนื้อปลาในแกง หม้อทั้งสองลูก ดูแล้วเห็นว่าจุข้าวไม่ถึงจาน เพราะมันลูกเล็กนิดเดียว ท่านให้ล้อมวงกันฉัน แต่ตัวท่านเองไม่ฉัน ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ฉันมาหลายปีแล้ว พวกคณะลิงหน้าพลับพลาสงสัย ถามท่านว่าท่านไม่หิวหรือ ท่านบอกว่าอยู่ด้วยธรรมปิติ ไม่หิวและมีกำลังเป็นปกติ คณะห้าธุดงค์มีหลวงพ่อปานเป็นประมุข ต่างก็ล้อมวงกันฉัน แต่ละองค์ฉันจนเต็มอัตราศึก ข้าวสุกกับแกงที่คิดว่าแม้องค์เดียวก็ไม่ได้ครึ่งท้อง มันแปลก เมื่อยังไม่มีใครอิ่ม ตักออกมาเท่าไหร่ก็ไม่หมด รสก็อร่อยดีกว่าพ่อครัวแม่ครัวชั้นเลิศแกงกว่าไหนๆ แต่พอทั้งหมดอิ่มพร้อมกันแล้ว หาข้าวสุกสักเม็ด น้ำแกงสักหยดก็ไม่มี หลวงพ่อท่านรู้ใจศิษย์ท่าน ท่านรีบบอกว่า ข้าวแกงอย่างเนี้ย เรียกว่าอาหารอภิญญา คือเกิดได้จากการเนรมิต คำว่าเนรมิตหรือนิรมิต แปลเหมือนกัน นิรมิตเป็นศัพท์เดิมที่ยังไม่แปลง ท่านแปลงสระอิเป็นสระเอ ตามแบบของภาษาบาลี มีความหมายอย่างเดียวกัน เมื่อฉันเสร็จแล้วก็พักกับท่านสามวัน ท่านก็สอนวิชาอภิญญากับคณะธุดงค์ เมื่อครบสามวันแล้วก็ลาท่านเดินทางต่อไป ขอเล่าเรื่องท่านให้จบไปเลย เวลาการผ่านไป กลางพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ตอนเย็นวันหนึ่ง เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา หลวงพ่อปานกำลังรับแขกอยู่ มีชายคนหนึ่งไปหาหลวงพ่อ ขึ้นจากเรือเดินประจำทางกรุงเทพผักไห่ เมื่อขึ้นไปหาท่านก็ถามว่า จำผมได้ไหมครับ หลวงพ่อปานก็เอามือป้องหน้าตามแบบฉบับของคนแก่ที่ตาไม่ค่อยดี อย่างฉันอย่างนี้แหละ แต่ถ้าว่าท่านไม่ดีแต่ตา ฉันไม่ดีมากกว่าท่านหน่อย ที่ตาก็ไม่ดีแถมหัวล้านเสียด้วย หัวที่ล้านมันเป็นอนัตตา มีประโยชน์ เอาอีกแล้ว เกิดมาอวดคุณภาพหัวล้านเสียอีกแล้ว ขอผ่านไป ฉันมันจันไรเสียจริงๆ ที่คนอื่นเขาหัวล้าน เขาถนอมศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ใครมาเลียบเคียง มันอดโชว์หัวล้านไม่ได้ รู้สึกว่ามันโกโก้ชอบกล เล่าเรื่องของท่านต่อไป เมื่อหลวงพ่อปานจ้อง ท่านก็บอกว่า ผมคือพระที่ถ้ำที่ท่านไปพัก แล้วแกงบอนให้ฉันอย่างไรเล่า เมื่อท่านกล่าวประวัติ หลวงพ่อปานก็นึกออก ถามว่า นี่ทำไมมานุ่งกางเกงเสียเล่าพ่อคุณ ท่านบอกว่า ถูกวัวเขาอ่อนมันขวิดเอา หลวงพ่อปานหัวเราะชอบใจถามว่า ไปทำอย่างไรจึงเสียท่ามันล่ะ ท่านบอกว่า เมื่อหลวงพ่อปานจากไปแล้วมีคนเดินป่าไปพบท่านเข้า เขาคงคิดว่าท่านเป็นผู้ประเสริฐขนาดไต้อ๋องหรือไทแปะกิมแชกระมัง ที่ว่ามาเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยว่าไต้อ๋องหรือไทแปะกิมแชเขามีความหมายว่าอะไร เมื่อมีคนไปพบและเข้าใจว่าท่านวิเศษ ความจริงก็น่าจะเห็นท่านวิเศษ เอาอะไรท่านก็ใช้อภิญญาช่วย ผัวหายเมียหาย เป็นโรคภัยไข้เจ็บช่วยได้ ที่จะต้องตายก็บอกก่อนว่าจะต้องตาย ค้าขายไม่ดีก็ช่วยได้ หนักเข้า พวกชาวพระนครก็เข้าไป คราวนี้แต่ละวันมีคนไม่ขาด ข้างถ้ำกลายเป็นที่พักคนด้วย สมัยนั้นต้องใช้เดินหรือเกวียน เมื่อมีคนมามากเข้าก็มีงานสังสรรค์มาก ในที่สุดอารมณ์ฌานก็ทรุด คือใกล้จะพัง แล้วก็พอดีพบสาวคู่ปรับ อายุสิบแปด ผิวขาวอวบอัด เชื้อเจ๊กผสมจีนมีไทยปน ไปมาหาสู่จากกรุงเทพไม่หยุด เมื่อไปก็ค้างหลายๆคืน ในที่สุดก็คงจะไปวับวับแวมแวมเข้ากระมัง ท่านก็เลยแสดงปาฏิหาริย์ขอแต่งงานด้วย คุณหนูไม่ยอมปฏิเสธหรืออิดเอื้อนเลย ท่านบอกว่าไม่มีผ้านุ่งห่ม คุณหนูบอกว่าเตรียมมาให้พร้อมแล้ว เมื่ออุปกรณ์ครบ มีงานทำ ไม่ใช่งานรับจ้างหรืองานราชการ มีงานมีเมีย เมื่อครบก็ลาสิกขาตามระเบียบ ไม่ใช่แต่งงานก่อนสึก เมื่อสึกแล้วเธอก็พาไปอยู่กรุงเทพ เมื่ออยู่กับเมียรักที่มีวัยต่างกันประมาณยี่สิบปี ด้วยเจ้าสาวอายุสิบแปดปี ตัวท่านเองประมาณสี่สิบปี อาจมีเศษนิดหน่อยโดยประมาณ เมื่อครบหกเดือน ท่านบอกว่ารู้สึกเบื่อรสสัมผัส พยายามจัดหาเงินด้วยอำนาจฌานที่พอจะรวบรวมได้ คือทำให้คนเห็นเป็นอัศจรรย์ เขาก็ให้ค่าน้ำมนต์ค่าพยากรณ์ เมื่อรวบรวมเงินได้ประมาณหมื่นบาทเศษ ก็มอบให้เจ้าสาวหมื่นบาท เหลือนอกนั้นขอเอามาทำทุนบวช เจ้าสาวก็อนุญาต ท่านเล่าให้ฟังแล้วก็ขอให้หลวงพ่อปานเป็นเจ้าภาพบวชให้ หลวงพ่อปานท่านก็ไม่ขัดข้อง จัดการบวชวันรุ่งขึ้นเลย มีท่านพระครูรัตนาภิรมย์วัดบ้านแพนเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านบวชแล้วได้เจ็ดวันก็ไม่ฉันข้าวตามเดิม หลวงพ่อปานบอกว่า เขารวบรวมกำลังฌานของเขาเข้าระดับเดิมได้ตามปกติ เมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็อำลา ท่านบอกว่า คราวนี้ที่ไหนมีคนที่นั่นไม่ยอมอยู่ จะเอาดีให้ได้ ไอ้เนื้อสดที่เขาสนใจกันว่าดี ไม่เห็นมันดีตามเขาว่าเลย เรื่องของท่านก็จบเท่านี้ ลูกหลานคงสงสัย ว่าทำไมท่านที่ทรงอภิญญาขนาดนั้น ยังมีอารมณ์แพ้แก่กามคุณ ขอตอบง่ายๆว่า ก็อภิญญาโลกียังไม่พ้นวิสัยกามคุณจะบังคับบัญชา เผลอเมื่อไหร่เป็นจอด อย่างท่านองค์ที่กล่าวมา ฉะนั้นเมื่อได้ฌานแล้ว ท่านที่ไม่ประมาทจึงพยายามเร่งรัดตนเองให้ตัดสังโยชน์ให้ถึงห้าให้ได้ ถ้าตัดสังโยชน์ได้ยังไม่ถึงห้าข้อ จะทรงอภิญญาขนาดไหน แก่ขนาดไหน ก็ยังมีอารมณ์หอมหวาน ถ้าตัดสังโยชน์ได้ห้าข้อแล้ว ไว้ใจได้ ไปวางไว้ในฝูงกินรียังไม่มีความรู้สึกอะไรเลย การถูกต้องสัมผัส ไม่มีอะไรมีผลทำให้มีความรู้สึกทางเพศ จับคนก็มีความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับจับซากศพ สังโยชน์ห้าข้อมีดังนี้ จะบอกไว้จะได้ไม่สงสัย หนึ่ง สักกายทิฏฐิ เห็นว่าขันธ์ห้า ร่างกายเป็นเราเป็นของเรา เรามีในร่างกาย สอง วิจิกิจฉา สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าว่าจะมีจริงหรือ สาม ศีลพัตตปรามาส ไม่รักษาศีลจริงจัง สักแต่ว่าสมาทานส่งเดชตามเข้าไปอย่างนั้นเอง เป็นพระเป็นเณรก็สักแต่ว่าเป็น ไม่มีศีลดีตามที่ควร เรียกว่าลูบคลำศีล สามข้อนี้ถ้าใครแก้ความรู้สึกให้มีลักษณะตรงข้าม คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มีในร่างกาย ไม่เมากาย ไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า เห็นจริงด้วยปัญญาที่มองเห็น รักษาศีลบริสุทธิ์ไม่บกพร่อง ท่านเรียกว่าพระโสดาบัน หรือพระสกิทาคามี เป็นพระอริยเจ้า สามข้อนี้ พระที่บวชจริง ไม่บวชและหลอกชาวบ้าน ทำได้ไม่ยาก อีกสองข้อมีดังนี้ สี่ กามราคะ เมาในรูปสวยเสียงเพราะ กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสซาบซ่าน ห้า ปฏิฆะ มีอารมณ์โกรธและผูกโกรธไว้ คือจองล้างจองผลาญเรื่อยไป ถ้าแก้ให้เห็นด้วยปัญญาว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ไม่น่ารัก เพราะมีอสุภสัญญา มีเมตตาแทนความโกรธ เท่านี้อารมณ์เลวก็หายไป หมดรักหมดกำหนัด มีแต่เมตตาและอุเบกขา เรื่องจะสึกก็หมดไป ไม่มีอะไรยากถ้าบวชกันจริงๆ วันนี้เหนื่อยมากแล้วขอพักตรงนี้นะ วันหน้าฟังใหม่ สวัสดี นี่ก็จบบันทึกของวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นวันธรรมสวนะ คือวันพระขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนอ้าย ฉันมีเวลาว่างนิดหน่อย แต่เมื่อว่างจากคุยกับพวกรักษาอุโบสถแล้ว เห็นว่าเวลายังไม่ค่ำ พอมีเวลาบ้างก็หาโอกาสคุยกับลูกหลาน จะมีเวลาคุยสักสองสามนาทีก็ตาม ดีกว่าปล่อยให้ชีวิตฉันเปล่าประโยชน์ ไหนๆก็จะตายแล้วมีอะไรบ้างที่พอจะขยายให้ฟังได้ก็จะขยายให้ฟังเสียให้หมด ที่เกินวิสัยที่จะรับฟังก็ต้องขอสงวนไว้บ้าง แต่ว่าคงไม่มากนักที่จะสงวน ก็เกรงว่าผู้รับฟังจะตกนรก มันเป็นภัยใหญ่ที่แก้ไขไม่ได้ เอากันแต่ที่เห็นว่าพอรับฟังได้ก็แล้วกัน แต่ถ้าว่าก็ดูเหมือนว่ามันหนักสมองคน และพระสมัยใหม่ไม่น้อยเลย จะอย่างไรก็ตาม จะพยายามเล่าให้ฟังตามสัญญา และตามที่เห็นว่าไม่หนักเกินไป เมื่อวานนี้เล่าเรื่องวัวเขาอ่อน ลูกหลานพอเข้าใจหรือยัง ว่าวัวเขาอ่อนคือใคร ถ้าไม่เข้าใจก็จะบอกให้เสียเลยว่า เจ้าวัวเขาอ่อนก็คือแม่ลูกสาวเจ๊กหลานจีนคนนั้นเอง มีเขาที่อก และเขาก็ไม่แข็งเหมือนวัวที่ใช้งาน เจ้าเขาอ่อนๆอย่างนี้แหละมันขวิดพรานตายมาไม่รู้เท่าไรแล้ว นักบวชที่มีความทนง คิดว่าฉันมีความรู้มาก มีราชทินนามว่ามหาพระครูเจ้าคุณ ต้องพ่ายแพ้แม่กระทิงเปลี่ยวมามากต่อมาก บางรายรับพระราชทานสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะไม่กี่วันก็ต้องลอกคราบทิ้ง บางท่านเป็นอาจารย์สมถวิปัสสนา ก็ต้องถลกหนังทิ้ง เป็นอันว่าวัวเขาอ่อน มีอานุภาพมากกว่าวัวเขาแข็ง ฉันเองสมัยที่เนื้อหนังยังดี หัวไม่ล้านเหมือนขณะที่กำลังพูดอยู่นี่ เคยพบวัวเขาอ่อนตั้งท่าจะขวิดหลายที แต่ฉันเคยปราบวัวประเภทนี้มามาก สมัยที่กำลังเมามัน ยังขวิดฉันไม่อยู่เลย เมื่อมาสวมเขี้ยวแก้วเข้าแล้ว จะขวิดกันอย่างไร เมื่อตั้งท่ามา ฉันสำรากเสียไม่กี่คำ พากันวิ่งอู้เข้าคอกไป แต่ไม่เคยประมาท ต้องรับสอนจ่อหลังวัวไว้เสมอ สอนศีลที่พอจะรบกับวัวพวกนี้ได้ ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานแก่พระที่บวชทุกองค์ คืออสุภกรรมฐาน กายคตานุสติกรรมฐาน มรณานุสติกรรมฐาน และเพิ่มวิปัสสนาอีกนิดก็ได้ แก้สักกายทิฏฐิ ภาวนามีไว้เท่านี้ และไม่ลืมลับไม่ลืมเล็งสอนให้ตรงเป้าหมาย ไปนอนในคอกวัว วัวก็ไม่กล้าแสดงเดชเลย แม้แต่เบิ่งก็ไม่มี รู้จักคำว่าเบิ่งไหม เป็นภาษาชาวบ้านใช้กับวัวควาย เห็นจะติดมากับภาษาต้นตระกูล ฉะนั้นเบิ่งคำนี้จึงแปลว่าดู คือดูอย่างจะทำลายหรือลอกหนัง เรื่องที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าให้เราฟังนี้ ท่านก็จะเหมือนคุยกับลูกหลานไปด้วย และท่านก็บันทึกเสียงเอาไว้เป็นวันๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีวันที่ที่บอก อย่างตอนที่เราอ่านกันนี้ท่านก็บันทึกเสียงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้าค่ะ ก็จะเป็นตอนที่มีชื่อว่า พบลาวเก่งวิชา ติดตามฟังนะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ